วิบากกรรมเก่า เก็บเงินไม่อยู่ มีเท่าไหร่ก็ใช้หมด เงินทองไม่พอใช้ ลองวิธีแก้กรรมง่ายๆ จะได้หลุดพ้นบ่วงกรรม การเอาเปรียบเป็นวิบากกรรม หาได้มาก็มีเรื่องต้องจ่ายออกไป ทำอะไรติดขัดไม่ราบรื่น พบกับอุปสรรคต่างๆ ทำอะไรก็ไม่ขึ้น หยิบจับอะไรก็เสียหาย ไร้คนช่วยเหลือ มองไปทางไหนก็มืดมน วันนี้เราได้นำวิธีแก้กรรม และพระคาถาเด็ดสำหรับผู้ที่เก็บเงินไม่อยู่ มาให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับหลายๆคนที่ยังไม่รู้ ข้อที่หนึ่งนั้น บาตรพระ ในบาตรให้ใส่ข้าวสาร ชนิดที่ดีที่สุด ใส่เต็มให้ใช้ถุงพลาสติกห่อ ก่อนใส่บาตรด้วย ไม่งั้นเวลาพระเปิดฝาบาตรข้าวสารจะหก เก็บลำบาก อานิสงส์ที่จะได้รับ ได้อานิสงส์กินไม่หมด ไม่อดอยาก เรื่องทำมาหากินเลย เพราะท่านได้ใช้บิณฑบาตทุกๆวัน กับข้าวชนิดไหนที่เขาใส่บาตร เราจะได้หมด ข้าวสารในบาตรจะได้ใช้หนี้กรรมให้นายเวรที่เขาจองเวรเรา ข้าวสาร1เม็ดคูณอานิสงส์ในพระพุทธศาสนาได้อานิสงส์คืนมาเป็นล้านล้านเม็ดต่อข้าวสาร1เม็ดจึงใช้หนี้กรรมได้ไว การเงินเราจะคล่องตัว หากท่านไหนรู้สึกว่าการเงินไม่คล่องตัวสักที วิบากกรรมทางการเงินเยอะเหลือเกิน ใช้เขาเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที หรือมีปัญหาการเงินตลอด แสดงว่าชาติที่แล้วติดหนี้กรรมเขาไว้เยอะ ต้องแก้ด้วยการถวายข้าวสาร หนักกว่าน้ำหนักตัวเรา ณ ปัจจุบัน บวก1กิโล ถวายเป็นสังฆทาน วัดไหนก็ได้ ต้องกล่าวคำถวาย ให้เตรียมสังฆทาน1ชุด และข้าวสารเป็นบริวารของสังฆทานไป เช่น หนัก 63 กิโล ก็ถวาย 64 กิโล หากทำหมดทีเดียวไม่ได้ ให้ทำทั้งหมดภายใน3เดือน แบ่งทำ ไม่ใช่เอาไปมอบนอกเขตพระศาสนา เนื้อนาบุญมันน้อย ได้บุญน้อย ต้องในเขตจึงจะแก้กรรมได้ดี จากนั้นตั้งใจกรวดน้ำ ว่าหากเราเคยติดหนี้ใคร ไม่ได้ใช้ในอดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติทั้งหมดนี้ เราขอชดใช้ให้ด้วยอานิสงส์จากการถวายข้าวสารเหล่านี้ แด่เนื้อนาบุญพระพุทธศาสนา บุญนี้ขอให้ถึงแก่ทุกรูปทุกนามที่เราติดหนี้ท่าน 2. ทำบุญที่หนุนขึ้นที่สูง เช่น แท่นประทับพระพุทธรูป เก้าอี้ อาสนะสงฆ์ รองเท้า เสื่อสาด เครื่องลาดปู ถนน สะพาน 3. ทำซุ้มประตูวัด หรือป้ายบอกทางไปวัด 4. ชำระหนี้สงฆ์ เพราะบางท่านกรรมเก่าหนักมากๆ แก้แบบทั่วๆไปไม่ได้ ต้องแก้ด้วยการกระทำเหล่านี้ หากไม่แก้ก็จะหนักไปจนวันตาย จะมีเงินมาช่วงไหนก็จะพลัดไป จะมีโอกาสดีๆเมื่อไหร่ก็จะพลาดไปทุกๆที ลองทำดูไม่เสียหาย กรรมหากแก้ถูกจุด มันก็หลุดชีวิตจะดีขึ้น หมายเหตุถึงแม้ว่าธัญญาหารดิบไม่หมายรวมข้าวสาร แต่มุ่งหมายถึงข้าวเปลือกที่ยังไม่ได้ขัดสี แต่การถวายข้าวสารนั้นก็ยังไม่ควรถวายแก่สมณะ เพราะลำบากในการรักษาพระวินัย เป็นการผิดจากจุลศีล พระภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ เว้นขาดจากการรับธัญญาหารดิบ แม้คำว่าธัญญาหารดิบไม่ได้หมายถึงข้าวสาร เราก็ควรใช้ปัญญาพิจารณาว่าวัดแห่งนั้นมีแม่ชีหรือเด็กวัดที่สามารถหุงหาอาหารเพื่อถวายพระสงฆ์ได้หรือไม่จะเป็นการดี และต่อไปจะเป็นพระคาถาถุงเงินถุงทองเก็บสะสมทรัพย์ เป็นอีกหนึ่งยอดพระคาถาจากคัมภีร์ใบลานตำรามนต์เทวดาที่ครูบาอาจารย์ให้ไว้ เมื่อยามที่เก็บเงินไม่อยู่ เก็บทองก็ไม่ได้ ที่ดินก็นำไปจำนองเสียหมด ท่านว่าให้ภาวนาคาถานี้ให้ได้108จบ ก็จะเริ่มมีเงินเก็บ เหลือกินเหลือใช้ เพื่ออนาคตในวันข้างหน้า ด้วยพุทธคุณแห่งพระคาถานี้ ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักแล ลองทำดูไม่เสียหลาย เมื่อทุกท่านพร้อมแล้วให้ตั้งนะโมพร้อมกัน3จบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พาธิคานัตตัตตะยัง สัพเพ ปฏิทิตาไมหัง มัทธะเก เตมุดิสรา ไมหัง หิรัญญาทีหิ อัตโถ สุขิโต คะเวสิตัง ลักขี พะหุตตะมัง พะหุทัง มหัทธโน กุสิตีระรัชสัมปัตติ โสถิ อากาสัตถะเทวตา เทวคะโน ปสิทธิเม พาธิคานัตตัตตะยัง สัพเพ ปติทิตาไมหัง มัทธะเก เตมุดิสรา ไมหัง หิรัญญาทีหิ อัตโถ สุขิโต คะเวสิตัง ลักขี พะหุตตะมัง พะหุทัง มหัตถโน กุสิตีระรัชสัมปัตติ โสถิ อากาสัตถะเทวตา เทวคะโน ปสิทธิเม พาธิคานัตตัตตะยัง สัพเพ ปติทิตาไมหัง มัทธะเก เตมุดิสรา ไมหัง หิรัญญาทีหิ อัตโถ สุขิโต คะเวสิตัง ลักขี พะหุตตะมัง พะหุทัง มหัตถโน กุสิตีระรัชสัมปัตติ โสถิ อากาสัตถะเทวตา เทวคะโน ปสิทธิเม ขออำนาจแห่งพุทธคุณพระคาถาบทนี้ จงนำเงินมากอง จนนำทองมาเก็บ มีที่ดินเป็นของตัวเอง หมดสิ้นพันธนาการจากหนี้สิน หมดบ่วงกรรมทั้งสิ้นจากเจ้ากรรมนายเวร จงมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ ไม่มีที่สิ้นสุดด้วยเทอญ สาธุ